สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NEROPERT Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นโปรแกรมไหล่กับอกกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเพิ่งเหลือเวลา ในการเตรียมตัวแข่งอีกประมาณแปดสัปดาห์วันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมคนเดียวด้วยนะครับมีพี่ๆน้องๆมาซ้อมด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเข้มข้นแค่ไหนลุย จริงๆเนี่ยวันนี้เราก็โอ้โหจะพูดว่าอีกแล้ว <laughs> งานอย่างไร
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
ก็ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้เรามาซ้อมมีน้องแต้มนะครับแล้วก็มีพี่ตองด้วยนะครับซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยนักกีฬากับคนปกติเนี่ยนะทั่วไปเนี่ยที่ออกกำลังกายเนี่ยซ้อมเหมือนกันไหมจริงๆซ้อมเหมือนกันเลยนะครับเผลอๆเนี่ยซ้อมเท่านักกีฬาได้ทำอาจจะต่างกันแค่เรื่องของน้ำหนักจริงๆก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นคนปกติก็ถือเป็นคนที่แบบออกกำลังกายจริงจังระดับหนึ่งเลยนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดน้องเงินเหลือเนี่ยก็จะแข่งไหมวะ
โค้ชไม่ให้แข่งครับโค้ชยังไม่ให้แข่ง
ก็แต่ว่าน้องก็ถือว่าแรงดีเลย
ใส่ไปงั้นแหละพี่ดูเท่ดี หกสิบเจ็ดสิบโลครับ เยอะกว่าน้ำหนักแต่อีกตอนนี้ ตี
สี่เซต แล้วเดี๋ยวเซตท้ายเราก็ drop set ลงด้วย ซึ่งการ drop set เนี่ยมันคือการที่ทำให้เหมือนกล้ามเนื้อเรามันเกิดการใช้พลังงานแคลอรี่มากขึ้นแล้วก็ทำให้เหมือนกล้ามเนื้อมันเกิดเรียกเขาเรียกว่าเรียก detail ความคมชัดของกล้ามเนื้อมาให้มากขึ้น แต่แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ฮะ เอาวี เอาวีเฉย เอาวีเฉย เหนื่อย
หนึ่ง
นอนน้อยนะครับเวลาคนนอนน้อยมันก็จะไม่ค่อยมีแรงซ้อมเท่าไหร่
หนึ่ง
เวลาช่วงที่เราเดทอะครับถ้าเกิดเรานอนน้อยมันจะเบอร์เบอร์มึนมึนเพราะฉะนั้นต้องการนอนก็สำคัญ
โอ้ ชิวอยู่พี่ ชิว คน save มาชิว โอ้
จริงๆมันไม่ได้เหนื่อยมากแต่ว่ามันนอนน้อยมันก็เลยแบบเพลียๆแต่ว่า ก็ได้อยู่ สู้ตาย
ตอบครับ ร้อยโล รู้สึก เป็นตัวตลกในช่องพี่เพิร์ดไปแล้ว
ฮะอย่าเรียกว่าตัวตลกเขาเรียกว่าตัวสร้างสีสัน
สันนิบาตครับ เดี๋ยวเวนอมก่อนพี่ เวนอมเข้าล่างก่อน
อะไรวะ
สีดำพี่
เอาของมาลง
save ข้อศอกครับผมรู้สึกพอมันเล่นหนักร้อยสิบเนี่ย มันหนักเกินไปครับหักมาไม่คุ้ม การที่เราจะหุ่นดีได้ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเขาไปเสี่ยงขนาดนั้นครับ
หล่อเหมือนกันนี่หว่า
พี่เล่นก่อนไหม แต่มาแปดสิบ
แปดสิบ
เออ
แปดสิบครั้งเหรอพี่แปดสิบครั้งเหรอ
แล้วเราเล่นอะไรไปอีกเดือนนึงนะ
ก็ใครสนใจเสื้อ X แตมก็ inbox หาพี่เพิร์ดได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เพิร์ดจะ inbox มาหาแตมเอง
ขายเสื้อช่องกูซะ
มาหนึ่งสอง
ปิดปิด ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ต้องให้ไม่ต้อง ไม่ต้องให้เห็น ไม่ได้สปอนเซอร์ให้ไม่ต้องให้ดู
เสื้อ X แตมแล้วก็ ไม่ได้อะไรหรอก
จริงๆท่านี้ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยมเล่นกันแล้วแต่ว่าก็ลองดูเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันให้มุมของไหล่ที่มันแตกต่าง แต่ว่าท่านี้จริงๆนั้นอาจจะเล่นได้ไม่หนักมากเพราะมันอันตรายมากก็ต้องมีคนคอย save คอย support ให้ ตอนนี้ก็เหลือเวลา อีกประมาณ ครึ่งทางนะครับเพอเดตมาทั้งหมดหกสิบเอ็ดวันละแล้วก็มีเวลาเดทอีกประมาณหกสิบวัน ก็จะแข่งรายการ พี ซี ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามของเพิร์ดนะครับซึ่งก็คาดหวังนะครับว่าเราจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจในการเก็บเนื้อหลังจากรอบที่แล้วมาเนี่ย ปีหนึ่งพอดีนะครับในการครบรอบการแข่งนะครับเดี๋ยวมาดูว่าหุ่นเพิร์ดเนี่ยต่างไปมากน้อยขนาดไหนซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าหุ่นมาค่อนข้างดีกว่ารอบที่แล้วมากถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปเพิร์ดครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับไปดูคลิปได้นะครับรายการ พี ซี ที่แข่งล่าสุด ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเล่นก่อนเล่นหมดตับ
Your body, move your body, everybody.
Work it.
Everybody.
Work it.
Everybody.
Work it.
Move your body.
ท่านี้ก็จะเป็น side lateral raise นะครับเป็นท่าโปรดอีกท่าหนึ่งของเพิร์ดเพราะว่ามันทำให้ไหล่ข้างมันปูด แล้วมันก็จะทำให้เราแบบดูตัวกว้างขึ้นเป็น physique มันต้องใช้ ไหล่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบเล่นให้มันกว้าง ท่านี้คือท่าโปรดเลย อันนี้ท่าที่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 สี่เอ้ย รู้ได้ไง <laughs> ท่าที่สี่แล้วต่อไปก็เหลือไหล่หลังอีกสองท่าแล้วก็ไปเก็บอกอีกสามท่าก็เล่นท้องแล้วท่านี้เป็นท่าที่เพิร์ดชอบเหมือนกันไหล่ข้างนะครับอะไรที่เป็นไหล่ข้างเพิร์ดชอบหมดเพราะว่ามันทำให้แบบมิติไหล่มัน ปูดออกมา ต่อไปก็เป็นไหล่หลังนะครับสองท่าเปิดเล่นเป็น superset เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เสร็จทุกอย่างก็จะไป cardio ต่ออีก ครึ่งชั่วโมง กีฬาเพาะกายก็ตรงนี้นะครับถ้าใจไม่รักนี่ก็คืออยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับก็ เห็นหุ่นตัวเองเปลี่ยนทุกวันก็มีแรงไปต่อโชว์
Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. Uh-huh. When I roll twenty deep, it's always drama in the club. Yeah. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Pros down, please up. I see exhibit in the cutting, man, rolling trees up. You watch how I move, you so before I play up here. Been hit with a few shells, I don't walk with a limp. Ain't no
ท่าสุดท้ายนะครับ ท่านี้ เป็นอีกหนึ่งท่าที่เราชอบเล่นของท่าเล่นอกเลยนะครับ feel good มากไม่ต้องเล่นหนักมาก เน้นจับ feeling กล้ามเนื้อ ก็วันนี้เล่นทั้งหมดไปเก้าท่านะครับโปรแกรมเพิร์ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะเหลืออีกแปด week คงจะเล่นความเข้มข้นประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะเข้มข้นกว่านี้นิดนึงมี drop set มากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามอัปเดตให้ดูหุ่นนะครับแต่ละ week แต่ละ week แต่ละ week นะครับส่วนโปรแกรมการซ้อมเนี่ยก็คงเป็นโปรแกรมประมาณนี้ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแค่โปรแกรมอาหารแล้วก็ การ cardio ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพิร์ดด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูว่าหุ่นเพิร์ดณวันสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อยากให้เพิร์ดเนี่ยทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบแล้วก็ support เพิร์ดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อะไรอะ
โพสท่าหน่อย
ฮะ
โพสท่า โพสปีกกลางอีกกลางอีกเปิดแล้วหน่อยเปิดแล้วหน่อยเปิดแล้วหน่อยเออเออ
เป็นอะไรเป็นโค้ชเหรอ
เออ เอามือไปข้างหน้าไปข้างหน้าเอออะไร เปิดอะไรเปิดอะไรอะไรสู้ โค้ดโค้ดแต้มโค้ดแต้ม เปิดอะไรตัวโอ้โห เดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวนี่แอนหลังไม่เกินแล้ว